ในโลกของเราตอนนี้มีทั้งหมด 193 ประเทศ ซึ่งก็มีทั้งประเทศที่ร่ำรวย และประเทศที่ยากจนสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในประเทศร่ำรวยก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายมาก ส่วนคนที่เกิดและอาศัยอยู่ในประเทศยากจน ก็จะมีชีวิตที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โดยประเทศที่ร่ำรวยส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในทวีปยุโรป ซึ่งเอเชียของเรานะครับก็ยังถือว่ามีประเทศที่ยากจนอยู่เยอะพอสมควร แล้วคุณผู้ชมพอจะรู้ไหมครับว่า ประเทศไหนที่ยากจนที่สุดในเอเชีย แน่นอนว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้ผมจึงได้รวบรวมเอา 9 ประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชีย รวมไปถึงความสวยงามของสาวๆใน 9 ประเทศนี้มาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ ซึ่งมันจะมีประเทศไหนบ้างที่ยากจนแต่มีสาวสวย เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Coiner กันด้วยนะครับ อันดับที่ 9 ติมอร์เลสเต สำหรับประเทศอย่างติมอร์เลสเตนะครับหรือว่าติมอร์ตะวันออกก็ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นสมาชิกอาเซียนด้วย ติมอร์เนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด 15,400 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 1,134,000 คน มีเมืองหลวงชื่อว่าดิลี และเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดด้วย โดยติมอร์เนี่ยนะครับได้รับเอกราชจากอินโดนีเซียเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2002 โดยประเทศนี้มีรายได้จากการปลูกและส่งออกกาแฟ ร่วมลงทุนในการค้นหาแหล่งปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติ ส่วนสาวๆในประเทศนี้นั้นก็เรียกได้ว่ามีความสวยงามอยู่พอสมควร และมีหุ่นนาฬิกาทรายในแบบที่ชายไทยหลายคนนั้นต้องการ แต่หากใครนะครับที่ชอบสาวๆในประเทศนี้ ก็จำเป็นจะต้องเดินทางไกลกันหน่อยนะครับ เพราะว่าประเทศติมอร์อยู่ห่างจากไทยประมาณ 7,000 กิโลเมตร แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าการเดินทางอันแสนยาวไกลในครั้งนี้ คุณก็อาจจะได้ไปเจอสาวๆในฝัน และมันก็อาจจะเป็นเที่ยวบินอันคุ้มค่าของคุณก็เป็นได้ อันดับที่ 8 คีร์กิสถาน โดยคีร์กิสถานนั้นนะครับตั้งอยู่ในเอเชียกลางไม่มีทางออกทะเล มีพื้นที่ทั้งหมด 199,900 ตารางกิโลเมตร แยกออกมาจากสหภาพโซเวียตรัสเซียเมื่อปี 1991 โดยมีพลเมือง 5,482,000 คน ซึ่งจะใช้ภาษารัสเซียนนะครับเป็นภาษาราชการ มีเมืองหลวงชื่อว่าบิชเคก รายได้หลักของประเทศเนี่ยจะมาจากภาคการเกษตร ทำขนสัตว์และก็แร่เหล็กสำหรับสาวๆในประเทศนี้นะครับก็จะเป็นแบบสไตล์น่ารักน่ารักอย่างเช่นในภาพนี้เลยนะครับ จะเรียกได้ว่าสาวสวยและน่ารักเหมือนกับสาวรัสเซียเลยก็ว่าได้ พวกเธอเนี่ยมีผิวสวย ปากนิดจมูกหน่อย ซึ่งก็น่าจะถูกอกถูกใจชายไทยหลายคนอย่างแน่นอน แต่สำหรับใครที่สนใจสาวๆในประเทศนี้ ก็ต้องเตรียมเงินเอาไว้เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าคีร์กิสถานอยู่ห่างจากไทยประมาณ 6,000 กิโลเมตร อันดับที่ 7 ลาว สำหรับลาวนะครับก็เป็นสมาชิกประชาคมอาเซียนตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ทั้งหมด 236,800 ตารางกิโลเมตร มีประชากรนะครับ 6,320,000 คน เมืองหลวงชื่อว่าเวียงจันทร์ ภาษาราชการก็คือภาษาลาว เศรษฐกิจของลาวเนี่ยครับก็ขึ้นอยู่กับการค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นไทย เวียดนาม และก็จีนตอนใต้ ซึ่งปากเซเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างของความสำเร็จในการค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งก็คือประเทศไทย โดยครึ่งหนึ่งของ GDP ลาวมาจากภาคการเกษตร นอกจากนี้นะครับลาวยังได้พัฒนาการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังน้ำประมาณ 18,000 กิโลวัตต์ และก็ 800 กิโลวัตต์ได้ขายให้กับประเทศไทย การท่องเที่ยวในลาวเนี่ยก็เจริญเติบโตเร็วมาก โดยที่ลาวนะครับมีนักท่องเที่ยวแค่ 14,400 คนในปี 1990 และก็เพิ่มขึ้นเป็น 1.1 ล้านคนในปี 2005 โดยคาดการรายได้จากการท่องเที่ยวของลาวแต่ละปีเนี่ยจะอยู่ที่ 250-300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนสาวๆในประเทศนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักและก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี สาวลาวนั้นถือว่าเป็นขวัญใจของหนุ่มไทยหลายๆคนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ก็มีหนุ่มไทยหลายคนนะครับที่แต่งงานกับสาวลาว เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือเนี่ยตั้งอยู่บนคาบสมุทรเกาหลีในเอเชียตะวันออก ทิศเหนือติดกับจีนและรัสเซีย มีพื้นที่ทั้งหมด 120,540 ตารางกิโลเมตร มีประชากร 24,51,218 คน โดยจะใช้ภาษาเกาหลีเป็นภาษาราชการ ระบบเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือนะครับก็เป็นแบบคอมมิวนิสต์ที่เข้มข้นเช่นเดียวกันกับคิวบา โดยมีรัฐเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการทั้งหมด รัฐเป็นผู้ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน โดยที่ประชาชนมีรายได้ต่อเดือนประมาณ 47 USD หรือประมาณเดือนละ 1,700 บาท โดยรายได้ของรัฐนะครับ 43% เนี่ยก็มาจากอุตสาหกรรม 33.6% มาจากภาคบริการ เกาหลีเหนือก็ยังผลิตเหล็กมากเป็นอันดับที่ 18 ของโลกด้วย และมีถ่านหินสำรองเป็นอันดับที่ 22 ของโลก สำหรับสาวๆในประเทศนี้ถามว่าพวกเธอเนี่ยสวยแค่ไหน ก็ต้องตอบเลยนะครับว่าพวกเธอก็สวยพอๆกันกับสาวเกาหลีใต้นั่นแหละ แต่ว่าเป็นความสวยฉบับดั้งเดิมที่ไม่ได้ทำศัลยกรรม ซึ่งสาวเกาหลีเหนือส่วนใหญ่พวกเธอก็จะไม่ได้ทำศัลยกรรมนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ภายในประเทศจะมีกฎต่างๆนานาสั่งห้ามเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แม้กระทั่งทรงผมของผู้หญิงก็ยังมีกฎหมายสั่งห้าม และต้องให้ตัดทรงผมที่รัฐบาลกำหนดเท่านั้น แต่ถึงจะเป็นแบบนี้ที่เกาหลีเหนือเนี่ยก็ยังพอมีสาวสวยอยู่บ้าง อันดับที่ 5 ทาจิกิสถาน ทาจิกิสถานนะครับตั้งอยู่ในเอเชียกลางติดกับอัฟกานิสถาน โดยแยกตัวออกมาจากรัสเซียที่มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ 143,100 ตารางกิโลเมตร ประชากร 349,000 คน ซึ่งจากการสำรวจเมื่อปี 2009 พบว่าประชากรส่วนใหญ่ยังมีระดับความเป็นอยู่ที่ต่ำกว่ามาตรฐานสากล โดย GDP ของประเทศนี้ก็ขึ้นอยู่กับภาคการเกษตร อย่างเช่นการทำไร่ฝ้าย พืชผัก ผลไม้ และข้าว โดยทาจิกิสถานเนี่ยนะครับก็มีแร่ทองคำและก็แร่เงินเป็นจำนวนมากสำหรับสาวๆในประเทศนี้ก็มีคนสวยอยู่มากมาย ถ้าถามว่าผู้หญิงในประเทศนี้เป็นยังไงและสวยแค่ไหน คุณผู้ชมก็ลองดูภาพนี้ได้เลยนะครับ และลองพิจารณาดูว่าความสวยของพวกเธอนั้นเป็นยังไง เมื่อพิจารณาแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกผมในช่องแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับ อันดับที่ 4 บังกลาเทศ โดยบังคลาเทศนะครับตั้งอยู่ในเอเชียใต้มีพื้นที่ทั้งหมด 147,570 ตารางกิโลเมตร ประชากร 162,211,000 คน ซึ่งประเทศนี้ก็เน้นส่งออกกระสอบเป็นรายได้หลักอันดับหนึ่งของประเทศในสมัยก่อน แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ได้ลดลงไปมาก โดยมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาแทนที่ ซึ่งประชากร 2 ใน 3 ของประเทศนะครับประกอบอาชีพเกษตรกรรม อย่างเช่นการปลูกข้าว ปลูกชา และมัสตาร์ด โดยรายได้ของประเทศมากกว่า 75% มาจากผลิตภัณฑ์พวกสิ่งทอและก็ผ้าเป็นหลักสำหรับสาวๆในประเทศนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าก็พอจะมีสาวสวยอยู่บ้าง ซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าประชากรส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะยากจนสาวๆในประเทศนี้จึงไม่ค่อยได้แต่งตัว หรือว่าแต่งสวยสักเท่าไหร่ แต่ทว่าก็ยังมีสาวงามอยู่บ้าง โดยสาวบังกลาเทศนะครับพวกเธอก็จะมีใบหน้าคม จมูกโด่ง คิ้วสวย ตาเป็นประกาย เรียกได้ว่าเป็นสเปคของหนุ่มไทยหลายๆคนอย่างแน่นอน อันดับที่ 3 กัมพูชา สำหรับกัมพูชานะครับก็เป็นสมาชิกอาเซียนตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ทั้งหมด 181,300 ตารางกิโลเมตร ประชากรทั้งสิ้นนะครับ 14,805,000 คน มีเมืองหลวงนะครับชื่อว่ากรุงพนมเปญใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาราชการ กัมพูชาเนี่ยมีเศรษฐกิจขยายตัวอย่างรวดเร็ว แต่ว่าเป็นอัตราที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับประเทศในภูมิภาคนี้ เศรษฐกิจของเขมรขึ้นอยู่กับภาคการเกษตร อย่างเช่นการปลูกข้าว การทำประมง รองลงมาเนี่ยก็คือภาคการท่องเที่ยว โดยเมื่อปี 2007 มีนักท่องเที่ยวเข้าไปในกัมพูชานะครับ2,200,000 คน ถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นกว่า 18.5% เมื่อเทียบกับช่วงปีเดียวกันในปี 2006 และในส่วนของสาวๆกัมพูชาก็เรียกได้ว่าพอมีคนสวยอยู่บ้างนะครับ ซึ่งหากใครที่ดูรูปนี้แล้วชอบก็แสดงว่าคุณเนี่ยหลงรักสาวกัมพูชาเข้าแล้ว อันดับที่ 2 เมียนมา เมียนมาหรือว่าพม่านะครับเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียนที่มีพื้นที่ทั้งหมด 176,578 ตารางกิโลเมตร ประชากรทั้งสิ้น 50 ล้าน 20,000 คน เมียนมาเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จนะครับในการควบคุมการเกิดของประชากร แต่ระบบเศรษฐกิจของเมียนมานั้นขยายตัวได้น้อยที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศในภูมิภาคของลุ่มแม่น้ำโขงด้วยกัน และยังมีปัญหาเรื่องระบบสาธารณูปโภค จึงส่งผลถึง GDP ที่ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แม้ว่าเมียนมาจะมีแหล่งน้ำมันมากมาย แต่ก็ยังประสบกับปัญหาขาดแคลนพลังงาน โดยประเทศนี้ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอัญมณีไม้สักและก็อื่นๆอีกมากมาย แต่ด้วยระบบการศึกษาที่ยังไม่ดีพอเลยทำให้เมียนมาเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องของแรงงานที่จะขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจโดยรวม ส่วนสาวๆในประเทศนี้พวกเธอก็มีผิวที่สวยเป็นเอกลักษณ์ หุ่นดีและผมเชื่อเลยนะครับว่าชายไทยทุกคนเนี่ยคงจะรู้จักและก็เคยเห็นสาวพม่ากันบ่อยๆ เพราะว่ามีหลายคนที่ได้เข้ามาทำงานในประเทศไทย และอันดับที่ 1 ประเทศที่จนที่สุดในเอเชียก็คืออัฟกานิสถาน โดยอัฟกานิสถานเนี่ยนะครับตั้งอยู่ระหว่างเอเชียกลางและเอเชียใต้ อยู่ติดกับอิหร่านและปากีสถาน มีพื้นที่ทั้งหมด 647,500 ตารางกิโลเมตร ประชากร 29 ล้านคน โดยประเทศนี้จัดว่าเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก และได้รับการพัฒนาน้อยที่สุดด้วย มีประชากรว่างงานกว่า 35% และกว่า 36% นั้นนะครับก็มีความเป็นอยู่ที่ต่ำกว่ามาตรฐาน 2 ใน 3 ของประชากรมีชีวิตอยู่ด้วยรายได้ที่น้อยกว่าวันละ 2 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณน้อยกว่า 70 บาทต่อวัน เนื่องจากอัฟกานิสถานเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้ภาวะสงครามสำหรับสาวๆในประเทศนี้พวกเธอเนี่ยก็มีใบหน้าและก็ความสวยที่เป็นเอกลักษณ์ ผิวพรรณดีออกไปทางโซนยุโรป ถึงแม้ว่าจะมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก แต่ว่าสาวๆในประเทศนี้ก็มีคนสวยอยู่เต็มไปหมด เอาเป็นว่าหากดูรูปนี้แล้วชอบ แสดงว่าคุณเนี่ยกำลังตกหลุมรักสาวอัฟกานิสถานอยู่นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Coiner กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ